แต่ถ้ามันไม่มีเวลาเราก็เอาเองทีหลัง
อันนี้ไงอย่างเงี้ยน่าจะได้ คิดว่านะ เออนะ ได้ ลองดูแล้วก็
นี่บันทึกแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้บันทึกแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ติดขัดนิดหน่อยนะครับ สบายดีกันไหมครับ บางคนสงสัยเนาะว่าทำไมพี่เก่งมา พูดในช่วงนี้นะครับ จะมีร้องเพลงหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมา แบ่งปันพระวจนะนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ก็เห็นหน้าอาจารย์ต๋อมจนเบื่อกันแล้วเนาะ เปลี่ยน เป็นผู้ชายคนอื่นบ้างนะครับ ก็ หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมา แบ่งปันให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ ก็ หัวข้อก็คือเมื่อเราทนทุกข์นะครับ พระองค์ทรงรับฟัง ก่อนจะเริ่มนะครับ จะขอเปิดด้วยคำอธิษฐานก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณในวันนี้ที่ให้เราได้มา ร่วมกันฟังพระวจนะจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา และประทานสติปัญญาให้กับพวกเราที่จะเข้าใจ ในพระวจนะของพระองค์ และขอให้เราใกล้ชิดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น เราขอ ฝากทูลไว้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเคครับ ก็วันนี้เราจะเปิดในพระคัมภีร์นะครับ เยเรมีย์นะครับ เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ นะครับ เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสาม นะครับ เมื่อพร้อมแล้วจะขอ พี่ต้อมครับ ช่วยอ่านให้เราฟังนะครับ เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสาม
ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงหลอกลวงข้าพระองค์ และข้า พระองค์ก็ถูกหลอกลวง พระองค์ทรงมีกำลังยิ่งกว่าข้าพระองค์ และพระองค์ทรงชนะ ข้าพระองค์เป็นที่ให้เขาหัวเราะวันยังค่ำ ทุกคนเยาะเย้ยข้าพระองค์ เพราะเมื่อข้าพระองค์พูด ข้าพระองค์ร้องไห้ ช่วยข้าพระองค์ตะโกนว่าความทารุณและการทำลาย เพราะว่าพระวจนะของพระยาเวห์ทำให้ข้าพระองค์ถูกตำหนิและเยาะเย้ยตลอดวัน ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่อ้างถึงพระองค์ หรือกล่าวในพระนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อัดอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ยที่ต้องเก็บมันไว้ และข้าพระองค์ก็เก็บมันก็เก็บไว้ไม่ไหว ข้าพระองค์ได้ยินเสียงซุบซิบเป็นอันมาก ความสยดสยองอยู่รอบด้าน ใส่ความเขาให้เราใส่ความเขา มิตรสหายที่คุ้นเคยทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เฝ้าดูความล่มจมของข้าพระองค์ กล่าวว่า บางทีเขาอาจจะถูกหลอกลวง แล้วเราจะชนะเขา และทำการแก้แค้นเขาได้ แต่พระยาเวห์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า ดังนักรบที่น่าเกรงขาม เพราะฉะนั้นบรรดาผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุด พวกเขาจะไม่ชนะข้าพเจ้า เขาจะอับอายอย่างยิ่ง เพราะเขาทำไม่สำเร็จ ความอัปยศข่มสูงเป็นมิตรของเขานั้น จะไม่มีวันถูกลืม ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ผู้ทรงทดลองคนชอบธรรม ผู้ทอดพระเนตรทั้งใจและจิต ขอให้ข้าพระองค์ได้เห็นการแก้แค้นของพระองค์เหนือเขาทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์ได้ทูลเสนอคดีของข้าพระองค์แล้ว จงร้องเพลงถวายพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระยาเวห์ เพราะว่าพระองค์ทรงช่วยกู้ชีวิตผู้ขัดสน ให้พ้นจากมือของผู้ทำความชั่วร้าย
ข้อสิบ สามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็ที่เราได้อ่านด้วยกันไปนะครับ เป็น บันทึกของเยเรมีนะครับเป็น ในรูปแบบของบทกวีนะครับ ได้กล่าวถึงความขมขื่นใจของเยเรมีนะครับ เป็นเรื่องราวของความทุกข์ใจของท่านนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็น บทเพลงสดุดีคร่ำครวญนะครับของเยเรมีต่อความทุกโศกของท่านนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่า บทเพลงสดุดีส่วนใหญ่นะครับเกินครึ่งนะครับเป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับการคร่ำครวญนะครับในความทุกข์ยากลำบาก และ เยเรมีที่เราอ่านไปนั้นก็เป็นบทคร่ำครวญของ เยเรมีนะครับ ที่คร่ำครวญต่อพระยาเวห์ถึงความ ทุกข์ยากที่ท่านเผชิญนะครับ และเหตุผล และเหตุของความทุกข์ของท่านในบทนี้ ก็เป็นเพราะว่าท่านได้ทำตามการทรงเรียก ของพระยาเวห์นะครับ ทำให้มีผู้คนมากมายนะครับประณามท่านนะครับ ทำให้ท่านถูกข่มเหง ทำให้ท่านติดคุก และต้องอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนะครับท่ามกลาง คนมากมายที่ตำหนิและเยาะเย้ยท่านนะครับ ในสิ่งที่ท่านได้เผยพระวจนะของพระเจ้านะครับ ก่อนเราจะไปดูว่าอะไรที่เป็นความทุกข์ใจของเยเรมีนะครับ และไปดูสาเหตุของความทุกข์ของเยเรมีทั้งๆที่ตัวท่านเอง ทำตามการทรงเรียกของพระเจ้านะครับ แต่ก็ยังเจอความทุกข์ยากแบบนี้นะครับเราจะไปดู ไปรู้จักกับเยเรมีกันสักนิดนึงก่อนนะครับ เยเรมีนั้นเกิดในตระกูลของคนเลวีนะครับเป็นหนึ่งในหมู่ปุโรหิตนะครับ อยู่ใน เมืองอานาโทธ ในแผ่นดินของเผ่าเบนจามินนะครับ วันหนึ่งก็พระยาเวห์ก็ ทรงเรียก เยเรมีให้ทำพันธกิจอย่างหนึ่งนะครับ ได้แต่งตั้งเยเรมีให้เป็นผู้เผยพระวจนะ แล้วก็ใช้ให้ท่านไปประกาศ ในสิ่งที่ พระยาเวห์สั่งให้พูดนะครับ ย้อนกลับไปดูในเยเรมีบทที่หนึ่งนะครับข้อที่แปด พูดว่า อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเพื่อช่วยกู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ นี่เป็นคำพูดของพระยาเวห์นะครับ เป็นคำสัญญาที่ พระยาเวห์ให้ไว้กับเยเรมีนะครับ ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเยเรมีนะครับ
God
ชีวิตของท่านนะครับ สี่สิบ ปีนะครับ ในการรับใช้พระเจ้านะครับ
Work for God.
ในที่นี้มีใครรับใช้พระเจ้าถึงถึง สี่สิบ ปีหรือยังครับ
Is somebody in here
อายุยังไม่ถึงนะครับ ต้องสำหรับคนที่อายุเกิน สี่สิบ ขึ้นไปเนาะ ก็เยเรมีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่รับใช้พระเจ้ามาถึง สี่สิบ ปีนะครับ ตลอดชีวิตของท่านนะครับ ท่านเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์นะครับ
He was an honest and honest.
ตลอดเวลา สี่สิบ ปีที่รับใช้พระเจ้าก็มีแต่จะนำความทุกข์มาให้ท่านนะครับ เพราะว่าพันธกิจที่พระเจ้าทรงเรียกให้เยเรมีได้เป่าประกาศนั้นก็เป็นเรื่องราวที่คนยูดาห์จะต้องตกไปเป็นเชลยของบาบิโลนนะครับ และถูกบาบิโลนทำลายนะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากจะฟังคำเผยพระวจนะแบบนี้นะครับ ใครที่ไหนจะเชื่อนะว่าพระวิหารของพระเจ้าจะถูกทำลายนะครับ เป็นที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่นะครับ แต่พวกเขาลืมไปครับว่าพวกเขาได้ละทิ้งพระเจ้าก่อนนะครับ ไปนมัสการพระเจ้าอื่นนะครับ ทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับ พระยาเวห์ก็บอกผ่านทางเยเรมีว่าพระยาเวห์จะทำลายพวกเขานะครับ ช่วงเวลาที่เยเรมีรับใช้พระเจ้า สี่สิบ ปีเป็นผู้เผยพระวจนะนั้นนะครับ ท่านต้องทนทุกข์เพราะการถูกข่มเหงนะครับ เพราะว่าประชาชนชาวยูดาห์นั้นปฏิเสธท่าน ปฏิเสธที่จะฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านเยเรมีครับ ว่าเยรูซาเล็มจะถูกทำลายอย่างย่อยยับ เยเรมีมีชีวิตอยู่จนถึงจนเห็นถึงคำพยากรณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ เมื่อกรุงเยรูซาเล็มนะครับล่มสลายด้วยมือเนบูคัดเนสซาร์นะครับ กษัตริย์บาบิโลนนะครับ ทั้งนครกับพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ถูกทำลายในปี ห้าร้อยแปดสิบหก ก่อนคริสตกาลนะครับ และกษัตริย์กับคนยูดาห์จำนวนมากนะครับ ก็ตกไปเป็นเชลยของบาบิโลนนะครับ พี่น้องครับ นี่จึงเป็นเรื่องยากนะครับ ที่เราจะเข้าใจความหมายของชีวิตของการรับใช้พระเจ้านะครับ หลายคนคิดว่าตัวชี้วัดความสำเร็จของการรับใช้พระเจ้านั้น คือ มีคน รับเชื่อจำนวนมากนะครับ มีคนกลับใจมากขึ้นนะครับหรือคริสตจักรเติบโตขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นการอวยพรจากพระเจ้าเนาะ แต่สำหรับเยเรมีนะครับ ตัววัดความสำเร็จของท่านไม่ใช่จำนวนคนที่กลับใจนะครับ เพราะว่าท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่า ยังไงคนยูดาห์ก็ไม่กลับใจนะครับเพราะว่าพระเจ้านั้นบอกไว้แล้วครับว่าคนยูดาห์จะไปสักการะพระอื่นนะครับ ตัววัด ความสำเร็จของเยเรมีนะครับ คือความซื่อสัตย์ของตัวท่านเองนะครับ คือการที่ท่านทำตามการทรงเรียกของพระเจ้า แม้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้านั้นจะทำให้ท่านต้องทนทุกข์อย่างมากนะครับ ต่อไปเราจะมาดูบทคร่ำครวญของเยเรมีนะครับ เป็นแต่ละข้อนะครับที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับ เริ่มจากข้อเจ็ดนะครับ เยเรมีได้คร่ำครวญเชิงตัดพ้อนะครับซึ่งสิ่งที่ได้ สิ่งที่ท่านได้เผชิญท่านร้องทุกข์ต่อพระเจ้าครับพี่น้องบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระพระองค์ทรงหลอกลวงข้าพระองค์และข้าพระองค์ก็ถูกหลอกลวง พระองค์ทรงมีกำลังยิ่งกว่าข้าพระองค์และข้าพระองค์ทรงและพระองค์ทรงชนะ ข้าพระองค์ เป็นที่ให้เขาหัวเราะวันยังค่ำ ทุกคนเยาะเย้ยข้าพระองค์ เยเรมีว่าว่าพระเจ้านั้นหลอกลวงท่านนะครับ พระเจ้าซึ่งมีกำลังมากกว่า เยเรมีนะครับมีมากกว่าท่านนะครับยังไงพระเจ้าก็ชนะอยู่แล้วนะครับ และยังจะมาหลอกให้ ท่านนั้นทำสิ่งที่พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่า ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะครับทำให้ท่านต้องถูกหัวเราะวันยังค่ำนะครับ ทุกคนเยาะเย้ยท่านนะครับเป็นเหมือนตัวตลกนะครับ ตอนเด็กๆเราเคย ถูก แกล้งบ้างไหมครับเป็นรุ่นพี่หรือใครที่เรา เคารพหรือเราเป็นอาวุโสกับเรานะครับก็อาจจะแกล้งเราให้เรา ทำในสิ่งที่ อาจจะเป็นเรื่องน่าอายโดยที่เราตอนนั้นเราก็ยังเด็กนะไม่ไม่รู้ภาษานะครับ innocent นะครับ บอกให้เราทำอะไรก็เราก็ทำเนี่ยครับแต่พอทำแล้ว นะครับ กลับเป็นที่หัวเราะนะครับของคนอื่น เราอายไหมครับ เราก็ เราอาจจะโกรธคนที่หลอกเราอย่างนั้นนะครับ แต่กับเยเรมีนะครับไม่ใช่แค่อายนะครับ ท่านถูกตีนะครับถูกข่มเหงนะครับ ยกตัวอย่างในเยเรมีบทที่ยี่สิบนะครับข้อหนึ่งข้อสองนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านเองนะครับ ปาสเฮอร์ปุโรหิตบุตรของอิมเมอร์ ผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ได้ยินเยเรมีเผยพระวจนะถึงสิ่งเหล่านี้ ปาสเฮอร์ก็ตีเยเรมีผู้เผยพระวจนะ และจับท่านใส่ขื่อคา ซึ่งอยู่ด้านบนของประตูเบนยามิน ในพระนิเวศของพระยาเวห์ พี่น้องครับ แม้แต่หัวหน้าปุโรหิตนะครับของเยเรมีเองนะครับ ยังทำร้ายท่านนะครับแถมยัง จับท่านนะครับใส่ขื่อคานะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักขื่อคานะครับมันจะเป็น ไม้ หนาๆใหญ่ๆนะครับสองอันประกบกันเนาะแล้วก็มีรูตรงกลางนะครับ มีรูเล็กๆอีกสองข้างนะครับ ลักษณะเหมือนกับให้เอาคอใส่เข้าไปใช่ไหมครับเอามือใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับขื่อคานะครับ ท่านโดนอย่างนั้นครับ โดนทำอย่างนั้น ในพระนิเวศของพระยาเวห์
Religion
ต่อไป เราจะอ่านต่อในข้อเจ็ดนะครับในข้อแปดนะครับ
You
เยเรมีบทที่ยี่สิบข้อแปดนะครับ
Really
เมื่อข้าพระองค์พูด ข้าพระองค์ร้องให้ช่วยข้าพระองค์ตะโกนว่าความทารุณและการทำลาย เพราะว่าพระวจนะของพระยาเวห์ทำให้ ข้าพระองค์ถูกตำหนิและเยาะเย้ยตลอดวัน ในข้อเก้านะครับบอกว่า ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่อ้างถึงพระองค์หรือกล่าวในนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อัดอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ย ที่ต้องเก็บมันไว้และข้าพระองค์ก็เก็บไว้ไม่ไหว เยเรมี ตัดสินใจ ว่าจะไม่พูดนะครับ จะไม่เผยพระวจนะถึงสิ่งที่พระเจ้าให้พูดนะครับ เยเรมีก็ทำไม่ได้นะครับ จะเก็บไว้ในใจเฉพาะตัวเองก็รู้สึกเหมือนมีไฟ อยู่ในใจนะครับ เยเรมีบอกว่ามันอัดอั้นอยู่ในกระดูกนะครับทำให้อ่อนเปลี้ยไม่มีแรงที่จะเก็บไว้คนเดียวนะครับ เยเรมีก็เก็บไว้ไม่ไหวนะครับเห็นไหมครับ พูดออกไปก็กลายเป็นตัวตลกนะครับถูกเยาะเย้ยถูกตำหนิถูกข่มเหง พอจะเก็บไว้ในใจก็เก็บไว้ไม่ได้นะครับ มันร้อนรุ่มเหมือนมีไฟอยู่ในอกอัดอยู่ในกระดูกนะครับอ่อนเปลี้ย เก็บไว้ไม่ได้นะครับ
Energy.
ต่อไปในเยเรมีบทที่ยี่สิบข้อสิบนะครับ ข้าพระองค์ได้ยินเสียงซุบซิบเป็นอันมาก ความสยดสยองอยู่รอบด้านใส่ความเขา ให้เราใส่ความเขา มิตรสหายที่คุ้นเคยทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เฝ้าดูความล่มจมของข้าพระองค์กล่าวว่า บางทีเขาอาจจะถูกหลอกลวง แล้วเราจะชนะเขา และทำการแก้แค้นเขาได้ นี่เป็นความทุกข์ของผู้รับใช้พระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่เยเรมีเผชิญนะครับ พูดถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครอยากจะรับใช้พระเจ้าแล้วนะครับ แต่ไม่นะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าจากที่เราได้อ่านไป ว่าถ้าเราเผชิญกับความทุกข์ยากนะครับในการรับใช้พระเจ้า เราสามารถ ทูลระบาย ความทุกข์นั้นกับพระเจ้าได้นะครับ เรารับใช้พระเจ้า ไม่ใช่แค่ศิษยาภิบาลหรือมิชชันนารีนะครับ คริสเตียนทุกคนนะครับเป็นผู้รับใช้พระเจ้า แค่เราเป็นคริสเตียนนะครับ เราใช้ตัวเรา ให้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าได้รู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ผ่านทางตัวเรา เท่านี้ก็เป็นการรับใช้ อย่างแรกแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราไปค่ายนะครับหลังจากเรากลับจากค่ายเนาะ แล้วมีแต่เศษขยะทิ้งเกลื่อนกลาดนะครับ คนที่ดูแลที่นั่นเขาจะว่าใครครับ
Everybody throw away
และ ที่ท้ายรถนะครับของใครที่มีโลโก้นะครับเป็นสัญลักษณ์คริสเตียนนะครับ
Logo about the
สำหรับคนที่มีโลโก้อยู่ท้ายรถเนาะถ้าเราหยุดรถให้กับคนข้ามถนนนะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจรถูกต้องนะครับไม่ฝ่าไฟแดงไม่ขับย้อนศรนะครับ คนที่เห็นโลโก้นั้น เขาจะชื่นชมใครครับ
If they logo and they see
นี่ครับคือแค่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราก็ได้ทำงานรับใช้พระเจ้าแล้วนะครับ และจะดียิ่งขึ้นอีกกว่านี้นะครับถ้าเราได้ประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้กับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าให้ได้รู้จักพระเจ้าของเรานะครับ
People
เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ ถ้าเราเจอความทุกข์ยากนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับเจออุปสรรคนะครับ ในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ เราสามารถระบายกับพระเจ้าได้นะครับเหมือนอย่างที่เยเรมีคร่ำครวญกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าพระองค์ทรงรับฟังนะครับ
God listen you.
พี่น้องบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ บางคนอาจจะมี เหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจนะครับพี่น้องไม่ได้เผชิญเหตุการณ์นี้ตามลำพังนะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้บอกพี่น้องแล้วนะครับ แม้ดูเหมือนเยเรมีจะเผชิญ เรื่องเหล่านี้ตามลำพังนะครับแต่เยเรมีไม่ได้เผชิญตามลำพัง เยเรมีมีพระเจ้าอยู่กับท่านนะครับ สิ่งที่เยเรมีทำก็คือ ท่าน พูดถึงความรู้สึกของท่านนะครับอย่างจริงใจ
He
ตรงไปตรงมากับพระยาเวห์นะครับ
about
ในคำอธิษฐานของท่าน พี่น้องก็สามารถทำได้นะครับพี่น้องสามารถอธิษฐานอย่างจริงใจนะครับคร่ำครวญความรู้สึก ความทุกข์ที่พี่น้องเผชิญนะครับ เป็นบางคนเป็นโรคซึมเศร้ามีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมีปัญหาด้านสุขภาพปัญหาครอบครัวนะครับการใช้ชีวิตนะครับพี่น้องสามารถพูดกับพระเจ้าในสิ่งที่พี่น้องรู้สึกได้นะครับ พระเจ้าทรงรับฟังนะครับ และในข้อต่อไปข้อสิบสองบอกแบบนี้นะครับ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพผู้ทรงทดลองคนชอบธรรม ผู้ทอดพระเนตรทั้งใจและจิต ขอให้ข้าพระองค์ได้เห็นการแก้แค้นของพระองค์เหนือเขาทั้งหลายเพราะข้าพระองค์ได้ทูลเสนอคดี ของข้าพระองค์แล้ว เยเรมีได้ มอบความอยุติธรรมนะครับทั้งสิ้นที่ท่าน ได้รับ ยกให้กับพระเจ้านะครับ ให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการ ให้นะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเยเรมีมีความมั่นใจในพระเจ้านะครับ ดูในข้อสิบสามต่อไปนะครับ จงร้องเพลงถวายพระยาเวห์จงสรรเสริญพระยาเวห์ เพราะว่าพระองค์ทรงช่วยกู้ชีวิตผู้ขัดสน ให้พ้นจากมือของผู้ทำความชั่วร้าย และในข้อสุดท้ายนะครับ ของสดุดีการคร่ำครวญของเยเรมีกับพระเจ้านะครับจบลงด้วยการ ร้องเพลง ถวายพระยาเวห์นะครับจบด้วยการ สรรเสริญพระยาเวห์ เพราะเยเรมีนั้นมีความมั่นใจนะครับว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้ท่านนะครับให้พ้นจากมือผู้ทำความชั่วร้าย Happy Ending เลยนะครับ พี่น้องครับ แม้ขณะที่เยเรมีกำลังเผชิญกับความทุกข์ ของท่านอยู่นะครับท่านคร่ำครวญกับพระเจ้าแล้วนะครับ แต่ความทุกข์ของท่านไม่ได้หายไป จากตรงนั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ตอบเยเรมีนะครับพระเจ้าเงียบ แต่เมื่อเยเรมีร้องทูลพระเจ้านะครับสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เยเรมีมีความมั่นใจ ในพระเจ้านะครับ มีบางอย่างเกิดขึ้นในความคิดของท่านในช่วงเวลานั้นนะครับ ถึงแม้ว่าการทดลองนั้นจะหนักหนาสาหัส กับเรามากแค่ไหนนะครับ แต่พระเจ้าทรงรู้ครับพระเจ้า ไม่ทรงทดลอง เกินกว่าที่เราจะทด อดทนได้นะครับ ผมชอบพระคัมภีร์ข้อนี้มากนะครับบอกว่า ไม่มีการทดลองใดเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงสัตย์ทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่า ที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เมื่อพวกท่าน เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้นะครับ ข้อนี้ผมชอบมาก ความทุกข์ลำบาก
Be upset.
นั้นเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ หลายครั้งมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยู่ในสภาพของโลกที่แปดเปื้อนไปด้วยความบาปนะ ครับ
In the world
ถ้าเรา ร้องทูลต่อ
to call God.
พระเจ้านะครับถึง เรื่องที่เราเผชิญนะครับ โรคซึมเศร้า ความเจ็บปวด ปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ได้หายไปจากเรานะครับ อาจจะยังอยู่กับเราตลอดชีวิต ของเราก็ได้นะครับ เหมือนอย่างเยเรมีนะครับ แม้จะจบลงด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเยเรมีเข้มแข็งขึ้น
Jeremy
เพราะว่าท่านรู้ว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวลำพังนะครับ พระเจ้าอยู่กับท่านตลอดไป เยเรมียังคงสัตย์ซื่อ และทำตามการทรงเรียกของพระเจ้านะครับ และท่านก็มั่นใจครับว่า พระเจ้าจะทรงช่วยกู้ ท่านนะครับ พระเจ้าอยู่ ท่ามกลางความทุกข์ที่ท่านเผชิญนะครับ เป็นยังไงครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะครับ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูนะครับ
Believe in God,
ฉะนั้นให้เราสัตย์ซื่อนะครับ ร้องทูล ต่อพระเจ้าอย่างจริงใจนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ แล้วเราจะมีความมั่นใจ และสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะครับ เพราะว่าพระเจ้านั้นอยู่กับเรานะครับ
Because
เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณในวันนี้ที่พระองค์ให้เราได้มาฟัง พระวจนะของพระองค์ในช่วงเช้าวันนี้ ขอขอบคุณ ในคำสอนของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา เราขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน